คุณสิบ
น่ารักอยู่นะ
ทำไมครับ
ตะมุตะมิ
ตลอดการทำงานเป็นผู้ช่วยเลขาของแจม
ของแจม
แจมก็อุทิศชีวิตให้ไอดีสวดกรุ๊ปมาตลอด
ชื่อแจมเหรอชื่อ
ถ้าคุณสิบอยากให้แจมกระโดด
เยี่ยม
แจมก็จะถามว่าให้กระโดดสูงแค่ไหน
บท
หรือถ้าคุณสิบบอกให้แจมดำน้ำแจมก็จะถามว่าให้ดำลึกเท่าไหร่ ถ้ามีอะไรที่แจมต้องปรับปรุงอีกอะ คุณสิบบอกแจมได้เลยนะครับ แต่อย่าไล่แจมออกเลยนะครับ
เอ้า
รับไป แล้วเปิดดู
เสียงพี่แม็ก
เออเสียงพี่แม็กเลยใครอ่ะ
แค่โพส
ไม่ต้องใส่
ซอง
เออ อ๋อมีใบมีกระดาษ
ถ่ายหน้าต้องตามหาแค่เสือ
ถ้าคุณพาน้องชายผมกลับมาได้
อ๋อน้อง
ผมจะทำให้คุณเป็นพนักงานดีเด่น
แค่เสือบาดเจ็บ
เสือบาดเจ็บ
ได้ครับ
มันต้องน่ายั่วยวน
อีกคนเหมือนมีกล้องสองกล้องสามเมื่อกี้
ตามหาเสือเจ็บไง น่ารัก
แชททีวี
รู้ด้วย
แชทดีเอ็มดีด้วย
แจ๊ ดี
แค่ DMD เหรอ
เออแจ๊
ขอโทษค่ะ
ปีใหม่ครับ ทะเลครับ
เจอด้วย
พะงันเท่านั้นครับ โสดสิครับ แต่ไม่สนิทนะ
เป็นดาราเหรอ
เออ
น่าไม่ผู้บริหารเปล่าแบบ
เนี่ยนักธุรกิจหนุ่มรอ
พะงัน
มาฝืนซัมเมอร์ว่าไง
What's the
อันนี้ก็เธอหรือเปล่า
แก่บ้านน้ำลายได้ไหมพูดอะไรฟังไม่รู้เรื่อง
Stop talking with me.
อย่ามีเรื่องเหรอ อย่ามีเรื่องเหรอ
ตบตบตบไม่มีอะไรแล้วครับ calm down calm down คุณสามไปก่อนครับไปก่อนครับ แจมมารับคุณสามกลับบ้าน และคุณสามต้องกลับกับแจมด้วย
ผมไม่กลับ
อ๋อเซตที่สาม
คุณจะกลับดีๆหรือจะกลับด้วยน้ำตา
มากเกินไปแล้วนะ
ตัวแค่นั้นลูก
เออ
งั้นก็กลับบ้านดิไตรภพ
โอ้ย
มันเอาเรื่องนะ
ตัวจี๊ดเดียวเออ
กินนมเปรี้ยว
ไอเด็กเจ๋อปากเก่งนะนะ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ดีกว่าคนปากหมาอย่างคุณแล้วก็
แล้วเป็นใครขยุบ
ขอดูหมาให้ปากคุณหน่อย โอ้โหพี่คุณคุณอ่ะเออคุณผมว่าคนแบบนี้ไง
เก่งนะเหรอ
เอ้ยเอาละโอ้โห
หวั่นใจว่ามันต่อมามันจะ อ๋อโอเค เออว่ะ
อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะเออ
ต้องถามต้องให้ตอบ
ทะเลไงทะเล
อ๋อทะเลทะเล อ๋อ
ผมบ้า เป็นผู้ชายทำตัวดีๆไม่ชอบ ชอบทำตัวบ้าๆบอ
เออ
ทำไมวะ
น่าจะเป็นท่ากิมมิคของเขา
เออ
เป็นเด็กอะ
อืม
บอกว่าผมบ้า เธอก็อย่ายิ้มตอนมองดิ
เออ
จริงๆแล้ว ผมอยู่ในระยะทำใจให้คนคนนั้น
เฮ้ยน้องหมา
น้องหมา
โอ๊ยโอ๊ย
น้องมาใส่กางเกงสั้น
จับได้ไม่คิดตังค์
ชุดแซ่บเวอร์คุณนา
แจมนางหายก็ต้องคิดตังคุณ
ชุดนี้ดีมากเลยว่ะ
จริง
น่ารักมากอ่ะ
นี่เธออ่อยไปเนี่ย
ขนาดนี้ละ
ไม่อ่อยไม่อ่อยครับไม่อ่อยครับ
คุณน่ะ ช่วยกลับมาเป็นผู้เป็นคนเร็วๆหน่อยได้ไหม
อะไรอะ นัททรงนี้แบบนัทลุคนี้ดีมากอ่ะ
โอ้ ใจเย็นค่ะลูกสาว
เลยเหรอ
โอ้โหฉ่ำมากลูก เออ
ผู้ปกครองไม่ควรดูแล้ว
ตั้งแต่พรุ่งนี้ไป
เออ
เตรียมเรียกผมว่าหมาล่าได้เลย
อุ้ยหมาล่าหมาล่า หมายถึงชาบูนะ
โอ้ โหตะกี้อะไรนะ
หมาล่าจริงหมาล่าจริง
แรงมาก
คุณลืมเรื่องคนนั้นได้แล้วเหรอ
อุ๊ยอ้าว
ไม่ได้
อ้าว อุ้ยน้องน้อง
ต่อให้ตาย ผมก็ไม่ลืม
แต่คุณหมาล่าใส่เขาแล้วอ่ะ
อุ้ย
แล้วคุณมาพูดอย่างนี้
ไม่มันแค่ตัดต่อมา เราคงกำเนิดการเยียด
เกลียดมาก เกลียด
ชุดน้องนั้นน่ารักทุกตัวเลย
จริง
ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะ
ทุกคนมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
มี
โอ้
โอ้โหนายหัวปะนี่
เออก็นักธุรกิจไงนักธุรกิจไง
เออแล้วน้องคุยกับใครวะเมื่อกี้
เออ
อย่ามากวนใจผมทีได้ปะ
ว้าว
นายหัวมากนะน่ารักอะลุคนี้มากสองอ๋อเป็นแฟน
แฟน
สองคือเจ้านายถูกไหม
ใช่ใช่พี่สาวของเธอ
น่ารัก
น่ารักอะไรแฟน
อุ้ย
ถึงตายเลยไหม
ต่อโลน
ถ้าขายกระเป๋าใบเนี้ย
ตายเลยคุณ
งั้นจับตามองผมให้ดี และจำไว้ว่านี่คือฮีโร่ของเธอ
เออ
อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยเปียกกว่าเดิม
เล่นใหญ่ทำไมบันไดก็มี
เออเดียวมากนะเย้
ตลกดีน่ารักด้วย
จริงน่ารักเนาะแบบกูดอ่ะ
น่ารักมากพี่แม็กหล่อมาก
จริงน่ารักน่ารักหมายถึงว่า มันดูแล้วน่าจะแบบ feel good แบบ
อืม
ความแบบ
เออ
ตลกอ่ะ ดูแล้วเขาเรียกอะไรใจชื้นคือดูยิ้ม
ใจฟูใจฟูใจฟูเออแบบเออใจฟู
ยิ้มทั้งแบบ
ทะเลสายลมแสงแดดภูเขา
จริง
แล้วเธอและเขา
ดีมาก
ดีมากหมายถึงว่าชอบนะลุคนี้มากแบบ
ใช่นะตรงนี้ดีมาก
ใส่แว่นแล้วแบบ
ถูกต้อง
ใช่แล้วเสื้อผ้า
ผมส่งหน้าหน้าส่งผมผมส่งเสื้อ
จริงเสื้อส่งไปที่หน้าต่อ
อืม
จริงส่งหมด
ส่งหมดเลิศแว่นเนี่ย
เอ้า
ไม่แล้ว
แล้วแบบใส่แว่นคือน่ารักมาก
ใช่
มันตัวแบบตัวปิ๋วลงกว่าเดิมเหมือนกันน้องแม็ก3 ขวบอ่ะ
จริง
เมื่อกี้แม่ทำใจไม่ได้เลยอ่ะ
ทำไมเจอหมาล่าเข้าไป
เออเจอหมาล่า
แม่ทำใจไม่ได้
หิวเลย
แซ่บและชา
แซ่บและชาหิวมันก็ได้หิว
ชาไปเลย
ดูจบนี่ก็
สู้อะไรล่ะ
ลิ้นชาเนี่ย
อ๋อลิ้นชา
หมาล่าเหรอ
เกลียดมาก
หมาล่า
เกลียดมากเลย
เอาเกลียดอะไรมา
มันดีไงมันเลิศ
เออเลิศมันปังคุณนา
ชอบ
จริงชอบ
แน่นอนค่ะว่าทำอยู่แล้ว
ทำอยู่แล้วทำอยู่แล้วเออ
ไม่แต่ว่าชอบหมายถึงว่าชอบภาพสีภาพในเรื่องด้วยนะหมายถึงว่าดูแล้วมันดูแบบว่า
สดชื่นแจ่มใส
เออเหมือนแบบเหมือนได้ไปเที่ยวด้วยประมาณนั้น
ใช่ใช่
ไม่เราชอบซีนนั้นจริงไอ้ที่ถอดเสื้อแล้วอยู่ๆเอ้า
อ๋อปีนต้นไม้นะ
อ๋อเออ
ปีนต้นไม้ทำไมอ่ะ
comedy เนาะ
เออผมคิดว่าคุณจะกระโดดนะอ๋อเปล่า
ปีนต้นไม้
เออเลิศเกินพี่แม็ก
เออจริงค่ะ
โอเคครับแน่นอน ว่าเราทำแน่นอน เดี๋ยวเจอกัน
เจอกันได้เลย
บาย
ต่อไป
ไปดูเรื่องต่อไปกันเลยค่ะ
เย้ค่ะ